ค่ะกับพอล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดนึงก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวแรกค่ะ นี่นะคะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะกับ Placenta Gold Essence Skin นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นโทนเนอร์นั่นเองนะคะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีจุกปั๊มแบบนี้ด้วยนี่นะคะ ก็บีบลงไปนะคะที่บริเวณฝ่ามือนะคะ แล้วก็แตะทาทั่วใบหน้าแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการตบผิวก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเปิดผิวค่ะทำให้ผิวนั้นนะคะ พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไปนั่นเองสำหรับ Placenta Gold Essence Skin ตัวนี้นะคะ ก็อุดมไปด้วยรกพืชจากพืชธรรมชาตินั่นเองนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังมีทองคำแท้ค่ะ เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะคะ เรียกว่าสาวๆเนี่ยนะคะที่ใช้โทนเนอร์อยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนโทนเนอร์ได้เลย หรือว่าเป็นการตบผิวนะคะ เพื่อเปิดผิวพร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ สร้างความชุ่มชื่นนะคะ กักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นการปลุกผิวให้ตื่นด้วยนะคะ ทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ